โรงพักแล้วก็ขอค่าดูแลเป็นเงิน สองพัน บาท โดยอ้างว่าเลื่อยยนต์นี่ผิดกฎหมาย แต่ไม่ได้มีการบันทึกจับกุม แล้วก็จุดตรงนี้คุณลุงพามาด้วยตนเองเลยครับ เดี๋ยวมาคุยกับคุณลุงว่าตรงนี้เนี่ยเป็นข้อเท็จจริงขนาดไหน คุณลุงตรงจุดไหนตรงจุดนี้หรือเปล่าครับที่มา
ผมก็นั่งอย่างนี้ครับ
นั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
พามาตรงนี้เลย
ครับ
มาตรงนี้เลย แล้วก็มีมีตำรวจเอาลงเอารถมามาจอดตรงไหนครับ
ตอนนี้ครับ
จอดจอดตรงนี้เนาะคุณลุงก็เอาลงมาพร้อมพร้อมเลื่อยยนต์ใช่ไหมครับ
เรือยนต์เขาเอาเข้าไปข้างในครับ
เอาไปตรงไหนเลื่อยยนต์คุณลุงอยู่ตรงไหนครับตอนนี้
อยู่รถผมครับ
ไปเอาเลื่อยยนต์มาหน่อยครับเอาเลื่อยยนต์มาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงจะเอาเลื่อยยนต์มาจำลองเหตุการณ์ให้ฟังว่าเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่าเป็นชุดสืบสวนเนี่ย เป็นชุดสืบสวนจริงหรือเปล่า หรือว่าชุดสืบสวนปลอมนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาตรวจสอบเพื่อให้ความเป็นธรรมให้แก่คุณลุงเพราะว่าไม่มีการจับกุมนะครับ เดี๋ยววันนี้หลังจากที่เรามาดูตรงนี้แล้วเราจะต้องไปพบกับทางผู้กำกับเมืองนครพนมรวมถึงผู้บังคับการตำรวจนครพนมว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเพื่อให้ความเป็นธรรมกับประชาชนนะครับ เพราะว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นการกระทำที่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยถือว่าอาจจะต้องเข้าข่ายผิดวินัยของข้าราชการตำรวจนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันครับนี่ครับคุณลุงบอกว่า
คุณลุง นายภูมิครับจันทาสิริครับวัยหกสิบปีครับ
นี่ครับก็เลื่อยมาพร้อมเลื่อยยนต์ตรงนี้เนาะ
เป็นชาวอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีครับ
ตรงนี้คุณลุงมานั่งตรงไหนครับคุณลุงสาธิต
นำเลื่อยยนต์นะครับมาที่อ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จำลองจำลองเหตุการณ์นั่งตรงไหนนั่งตรงนี้เนาะ นั่งนั่งนั่ง
รีดเงินสองพัน เป็นค่าดูแลนะครับ
นั่งตรงนี้เนาะ
เอาคุณลุงมาจำลองเหตุการณ์นะครับหน้าชุดสืบสวนสภ.เมืองนครพนมคุณลุงอ้างว่าอย่างไงครับ
แล้วเข้ามาเข้ามาเขาเขาเอาลุงมากี่คน
เอามาสี่คนเราผม
สี่คนแล้วคุณลุง
พูดดังๆคุณลุง
เอ่อมาสี่คนเปิดแมสเลยก็ได้ครับเปิดแมสเลย
พูดดังๆครับ
มามาสี่คนเนาะ
ครับ
แล้วก็เอามาลงมาตรงนี้
ผมก็เข้าไปเลยครับ
เข้าไปห้องไหนคุณลุง
ห้องนู่นครับ
มาชี้หน่อยชี้หน่อยอ่ะนี่นี่อ่านี่ชี้ชี้ห้องไหนเข้าห้องเลยครับ
เราตามคุณลุง ภูมิจันทาครีไป
ก็ก็ก็คุณลุงเข้าห้องนี้นะครับ
ครับอายุหกสิบปีครับ
ผมไม่ได้เข้าเขาเลยห้องนี้เขาเข้าห้อง
อ๋อ เอาเลยห้องนี้แล้วคุณลุงนั่งอยู่ตรงห้องไหน
ห้องนั้นครับ
คุณลุงนั่งห้องนี้เนาะ คุณลุงข้างหน้าห้องนี้เนาะอ่าพาพามาดูนะครับคุณลุงจะพามาดูว่านั่งห้องนี้
คุณลุงนะครับอ้างว่าเป็นชายเป็นตำรวจนะครับรีดไถเงิน
อ่า คุณลุงคุณลุงนั่งห้องนี้เนาะ
สองพัน บาทนะครับ
อ่าคุณลุงคุณลุงมานั่งห้องนี้อ่ะมามาเลยครับคุณลุงเข้ามาเลยครับเข้ามาพบเจ้าหน้าที่เลยครับ
ครับ
ว่าคุณลุงได้มาจริงไหมคุณลุงมาวันที่เท่าไหร่ครับเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังดิ
มาที่ยี่สิบเจ็ดครับ
มาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเจอเจอใครที่พบเห็นในนี้ได้เจอใครบ้างไหม
ครับครับครับคนนั้นคนน้อย
คนไหนคนไหนคนไหนเรียกมาดิ เรียกเรียกมาหน่อย เรียกเรียกมาหน่อยน้องน้องมานี่หน่อยน้อง อ๋อทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคนคนเมื่อกี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวออกมาดูอีกรูปหนึ่งว่าใช่ใช่ไหมใช่คนนี้ไหมออกมาดูออกมาดู คนนี้เลยคนนี้เลยคนนี้ไม่ใช่ลุงจำหน้าได้เนาะ
มีชายสามคนครับอ้างว่าเป็นตำรวจครับมารีดเงินคุณลุงนะครับระวังเลื่อยบาเก็บเก็บดีๆนะ
คนนี้ยืนยันไหมครับคนนี้ยืนยัน อ๋อคุณลุงยืนยันบอกว่าคนนี้นะครับ
เดี๋ยวชนนะครับ
น้องได้เห็นคุณลุงไหมได้ไปจับกุมคุณลุงไหมได้ไปไหม ไม่ไม่แต่ว่าคุณลุงยืนยันว่าเอาน้องมาไงมามาคุณลุงเดินมาเดินมาเดินมาคุยเลยมาคุยกันเลยเพราะว่ายังไงก็พบผู้การอยู่แล้ว ได้ได้ไปเอาตัวคุณลุงมาจริงไหมคุณลุงยืนยันเอาจริงนะ คนนี้เนาะคนนี้ยืนยันจริงๆนะเดี๋ยวมาถ่าย
เป็นเหตุการณ์นะครับที่งานชุดสืบสวนสภ.
คุณลุงยืนยันว่าเป็นคนนี้นะครับ
เมืองนครคุณลุงอ้างว่า
อ่า
มีชายสามคนนะครับ
แล้วกับเพื่อน
ไปรีดเงินคุณลุงขณะตัดไม้
สามนาย
ยางพาราที่บริเวณสวน
ยืนยันจำได้นะครับ
ข้าง โอ เอสเอสนะครับ
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคนไหน เดี๋ยวไปเล่าต่อไปเล่าต่อ
บ้านหนองหัวบ่อตำบลอาสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับทีมข่าวเราเลยมาตรวจสอบนะครับตามที่คุณลุงอ้างนะครับว่าจะเท็จจริงยังไงนะครับ
ตอนนี้เราจะต้องเอาข้อเท็จจริงให้ได้เพราะว่า ตำรวจนครพนมจะต้องโปร่งใสเพราะว่าท่านผู้บังคับการธนชาติเนี่ยได้ยืนยันตลอดว่าไม่มีเรื่องพวกนี้ใช่ไหมพี่เจี๊ยบ ใช่ใช่ ไม่มีเนาะจะต้องไม่มีอ่ะมาคุณลุงเดินเข้ามา เดินเข้ามาแล้วคุณลุงนั่งอยู่ตรงไหนครับ
คุณลุงก็เดินตรวจสอบนะครับนี่เป็นเลื่อยยนต์ที่คุณลุงนะครับเป็นบาร์ครับที่เจ้าที่ตำรวจอ้างว่าผิดกฎหมายนะครับ
อยู่ตรงนี้เนาะนั่งอยู่ประมาณนานนานเท่าไหร่ครับ
ประมาณสักสามสิบนาทีก็
สามสิบนาทีเนาะ
ก็บัตรผมไปทำ
แล้วเอาเอาบัตรเอาบัตรไปทำบันทึกเนาะ
ยังไม่บันทึกครับ
บันทึกจับกุมเอาบัตรไปแล้วก็
เปิดแมสเลยคุณลุงครับ
เปิดแมสเลยเปิดแมส
เปิดแมสครับ
เอาเอาบัตรไปทำบันทึกจับกุม
ครับ
แล้วก็บอกคุณลุงว่ายังไงครับมีความผิดอะไรครับ
ยัง ไม่ไม่ไม่บอกครับ
ไม่บอกสามสิบนาทีเนาะอยู่ตรงนี้แล้วก็ยังไงต่อเอาเล่าให้ฟังครับ
ครับ แล้วก็ เท่าแก่ก็มาหาผม
อ่ามาหาครับ
มาหาผมแล้วก็เอาตังค์กับผมไปสองพัน
อ๋อเอาตังค์
ไปคุยไปคุยกันอยู่ข้างนอก
ไปคุยกันอยู่ข้างนอกอ่า
แล้วเขาก็เอาผู้ได้ผมแล้วผมก็กลับ
แล้วก็กลับเลยแล้วก็ก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าจ่ายตังค์ไปสองพันบาท
ครับ ครับ
เป็นค่าอะไรครับ
ค่าดูแลครับ
อ่าคุณลุงทำไมรู้ว่าเป็นค่าดูแล
เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อ
เพราะก่อนผมจะไปผมบอกว่าดูแลผมไม่จบนะ
อ๋อเป็นค่าดูแลแต่เขาไม่ได้จับกุมอะไรคุณลุงใช่ไหม
ไม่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 
ไม่ได้บอกแจ้งข้อกล่าวหาอะไรไหม
ไม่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 
อ๋อไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปพบพนักงานสอบสวนหน่อยไหมว่าได้มีการบันทึกจับกุมจริงไหมหรือว่าอะไรค่า สองพัน บาทเป็นค่าอะไรเนาะ
ไม่ไม่บันทึกครับ
อ๋อไปไปคุณลุงไปเอาเลื่อยยนต์ขึ้นไปโรงพักกับผมไปเดี๋ยวจะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกันไป
คุณลุงนะครับนายภูมิจันทาคีรีนะครับชาวอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีอายุหกสิบปีครับนำเลื่อยยนต์พร้อมคนงานห้าคนครับไปตัดไม้
ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปที่โรงพักกันเลยป่ะคุณลุง
ในสวนยางพาราบ้านนาหัวบ่อตำบลอาสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ
ตอนนี้เราเดินทางมาที่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่โรงพักนะครับ
ถูกชายสามคนอ้างว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับ
พี่น็อตเดี๋ยว
รีดเงินสองพันอ้างว่าเป็นค่าดูแลนะครับ
เลื่อยยนต์ไปด้วยนะครับคุณลุงมาพิสูจน์กันเลยว่าเลื่อยยนต์ที่ตัดนี้ผิดกฎหมายจริงหรือไม่แล้วก็ได้รับความเป็นธรรมหรือไม่อันนี้คุณลุงมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมผ่านสมาคมนักข่าวแล้วก็สื่อมวลชนแขนงต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำที่ ถ้าเป็นการกระทำแบบนี้จริงถือว่าน่าจะความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านน่าจะไม่มีแล้วครับผมเพราะว่าเราจะต้องให้ความเป็นธรรมนะครับเพราะว่ามันมีปัญหามันแบบนี้มา มาแบบนี้ถือว่าลุงไม่ได้รับความเป็นธรรมหาเช้ากินค่ำนะคุณลุงเนาะ
ครับ
รับจ้างได้วันเท่าไหร่ครับลุงครับ
ในวันละ บางวันก็
เปิดแมสเลยครับ
บางวันก็ได้
เปิดแมสครับคุณลุงครับพูดดังๆครับ
ร้อยกว่าบาทบางวันก็ร้อยกว่าบาท
อ๋อคุณลุงรับจ้างวันละร้อยกว่าบาทครับแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ไปอ้างบอกว่าทำ
ครับ
จับกุมแล้วก็กระทำผิดจริง แล้วก็ได้ได้เสียเงินไป สองพัน บาทเนาะ โดยอ้างว่าเรื่องยนผิดกฎหมายเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงตอนนี้เราจะจะไปพบกับทางผู้กำกับเมืองแล้วก็ถ้ามันผิดพลาดยังไงหรือว่ามันผิดกฎหมายจริงๆเนี่ยเขาจะต้องดำเนินการจับกุมก็ยอมแล้วจับแล้วลุงเนาะก็ต้องจับไปเลยถ้าจับแล้วลุงเต็มใจให้จับไหมถ้าผิดกฎหมายเนี่ย
ครับ ให้จับครับ
อ่าแต่ไม่อยากให้ต้องมาดูแลค่าคุ้มครองแบบนี้เนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดตำรวจไม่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 ชัดเจนในเรื่องข้อกฎหมายเราอาจจะต้องไปที่กรมทรัพยากรป่าไม้ที่หกที่ด่านป่าไม้นครพนมนะครับเพื่อที่จะได้ตรวจสอบว่าเลื่อยยนต์ลุงผิดจริงไหมถ้าผิดก็จับส่งฟ้องศาลไปเลยเนาะลุงเนาะ
ครับ
ครับไม่ต้องมีค่าดูแลเนาะ
ครับ
อ๋อเป็นประชาชนแล้วต้องมีค่าดูแลให้กับเจ้าหน้าที่แบบนี้ดีไหมครับ
ไม่ดีครับ
ไม่ดีเนาะอ๋อเดี๋ยวเราจะขึ้นไปคุยพูดคุยกับทางผู้กำกับกันครับ
เดี๋ยวเรามาที่สภ.เมืองนครพนมครับเดิน
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่โรงพักกันนะครับ
ทางไปที่โรงพักนะครับ พาคุณลุงนะครับวัยหกสิบปีก็คือนายภูมินะครับ นายภูมิจันทาคีรีนะครับ
ลุงยอมหิ้วเลื่อยยนต์มาให้พิสูจน์เลยครับ นี่พิสูจน์หลักฐานก็อยู่ตรงนี้ครับ
เอาเลื่อยยนต์มาพิสูจน์นะครับ
มีเลยครับอ่าขึ้นขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพบผู้กำกับเลยดีกว่าพบผู้กำกับเลย ครับตอนนี้เราขึ้นมาที่โรงพักนะครับเรายัง
อ่าเรื่องที่พนักงานเขาบอกว่าตำรวจเป็นนะ ครับ จับ จับ
ตอนนี้ขึ้นมาที่โรงพักกันครับ
เราเดินทางไปตรวจสอบบนชั้นสองนะครับ มากับนายภูมิครับจันทาคีรีวัยหกสิบปีครับถือเลื่อยยนต์มาครับจะมาให้เจ้าที่ตรวจสอบว่าเลื่อยยนต์นี้ ผิดกฎหมายจริงหรือไม่อย่างไรครับอ้างว่าเป็นค่าดูแล สองพัน บาท
วันนี้เรามาพบอาจจะพักเที่ยงครับช่วงพักเที่ยงแต่ว่าผู้กำกับไม่รู้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตครับ
เรามาห้องผู้กำกับนะครับ มาตรวจสอบว่าเลื่อยยนต์นี้ผิดกฎหมายจริงหรือไม่ถ้าผิดกฎหมายก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ท่านผู้กำกับ ท่านท่านผู้กำกับอยู่พอดีครับมาคุณลุงครับเชิญครับพอดีท่านผู้กำกับพอดีท่านคุณลุงมาขอความเป็นธรรมนิดนึงถูกจับกุมแล้วก็อ้างว่าเป็นชุดสืบเมืองนะครับ
ถือเลื่อยยนต์มาด้วยคุณลุงครับ
ครับ ได้ได้ได้ครับผมเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้เข้ามาพบคุณลุงนะครับผม
คุณลุงเข้าไปที่สภ.
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพักการไลฟ์สดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
เมืองนครพนมพบกับผู้กำกับครับ ครับเดี๋ยวพักการไว้สดไว้ก่อนนะครับ